ถวายที่ดินสมเด็จโต100 ตารางวา100 บาท ขออาราธนาบารมีพลังธรรมอันศักดิ์สิทธิ์พลังธรรมอันเป็นทิพย์ของเจ้าพระคุณสมเด็จโต เมตตาดลบันดาลประทานพรให้คุณพ่อจงมีสุขภาพกายแข็งแรงมีสุขภาพใจมีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขและมั่งมีสีสุขนะคะขออนุโมทนาบุญค่ะสาธุออกโฉนดให้เลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่อัมพรชัยสารนะคะท่านมาเป็นเจ้าภาพถวายที่ดินสมเด็จโต 100 ตารางวา100
อ้าว คุณแม่อำพรชัยสารมาถึงนี่เลย
บาท
ใช่ไหมน้องมนตรี
ขอบารมีธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จโตเมตตาดลบันดาลประทานพรให้คุณแม่จงมีสุขภาพกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจที่มีความสุขและสบายใจนะคะอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขตลอดปีใหม่และตลอดไปนะคะขออนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะ
FC ลุง
ขออนุโมทนาบุญกับคุณทอฝันทัพทวีและครอบครัวนะคะท่านมาเป็นเจ้าภาพถวายที่ดินสมเด็จโต
ไม่มีนะน้องโอม น้องโดม
99 ตารางวา 99 บาทขออาราธนาบารมีพลังธรรมอันศักดิ์สิทธิ์พลังธรรมอันเป็นที่ของเจ้าพระคุณสมเด็จโตเมตตาดลบันดาลประทานพรให้ท่านจงประสบความสุขโชคดีสุขทั้งกายสุขทั้งใจนะคะแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานร่ำรวยธุรกิจการค้านะคะขออนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะ
พี่ดา
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
เจ้าได้ยินชื่ออันแม่อำพรชัยสารบ่
อืม
FC ลุง
ผู้ใด
เพิ่นว่าเมื่อเพิ่นประกาศเมื่อกี้เด้เพิ่น
สวัสดีค่ะมาจากไหน
ซอยอัน
ผู้ใด
กระบี่โอ้กระบี่เมืองที่ทะเลสวยนะคะยินดีต้อนรับมากันกี่ท่าน
แม่อำพรชัยสารแหม FC ลุงพลแหมเจ้าบ่เคยได้ยินชื่อติ
บ่
คะ
โอ้ยนี่เพิ่นมานี่เมื่อกี้เพิ่นประกาศอยู่เพิ่นมา
มากับครอบครัวนะคะ ยินดีต้อนรับครอบครัวชาวกระบี่นะคะตั้งใจมากราบหลวงปู่โตนะคะ
อะไรไม่รู้มาช่วยบริจาคอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเจ้าไปดูอยู่ใน
มาทำบุญมากราบหลวงปู่ขอพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ค่อยจำได้แม่ชัยพรน่ะอำพรชัยสารน่ะ นามสกุล
เท่ากันค่ะ ไม่ผิดไม่ผิดค่ะ ก็ตารางวากับจำนวนเงินเท่ากันค่ะสองบรรทัดเท่ากัน อันนี้ก็140 บาทนะคะ
เจ้าเอาไหมลูกค่อยจะขายให้
ไม่ผิดเลยค่ะถูกต้อง
ไม่
เต็มเลย
ค่ะ
หายแล้วล่ะ
วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2567 นะคะ
มันย้อนเสียงนะเนี่ย
เชิญนะคะมาเป็นเจ้าภาพเขียนชื่อมงคลของท่านลงใน
แต่ว่า
โฉนดบุญนะคะเขียนได้ทั้งครอบครัวค่ะหนึ่งโฉนด
คุณรัตนาวดี สวัสดีครับขอนแก่นบ่
ท่านจะเป็นเจ้าภาพถวายที่ดินเท่าไหร่ก็ได้100 ตารางวา100 บาทเรามีพระมอบให้นะคะ200 ตารางวา200 บาทเรามอบเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นคูณพันล้านนะคะรุ่นเสาห้าคูณพันล้านมอบให้300
แต่พี่ดาไปถ่ายคลิปก่อนนะครับ
ตารางวา300 บาทเป็นเหรียญของสมเด็จโตนะคะด้านหลังก็จะมีลายเซ็นของคุณสรพงษ์ชาตรีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 นะคะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณสารีจิต สารเอื้อ และคุณพ่อวีระขาวสะอาดนะคะท่านมาเป็นเจ้าภาพ
โอเคจักชั่วโมงแล้ว
อ่ะ
ถวายที่ดิน
ลงบ่
3 ชั่วโมง
สมเด็จโต 140 ตารางวา
ลง 3 ชั่วโมง
มันจะ
140 บาท
15
กลับดีๆ
3 ชั่วโมง15 ค่อยลงเนาะ
ขออาราธนาบารมีพลังธรรมอันศักดิ์สิทธิ์พลังธรรมอันเป็นที่
เลทให้เพื่อน
แล้วก็ลงตรงนี้ก็ได้
พึ่งของพระคุณสมเด็จโต
เออลงตรงนี้แหละเราก็
เมตตาดลบันดาลประทานและท่านทั้งสอง
แล้วก็ไปขึ้นใหม่
เออเราค่อยไปขึ้นใหม่เพราะว่าแบตมันคงจะหมดแล้วมั้ง
จงประสบความสุขโชคดีนะคะสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจมีความสุข เดินทางไปไหนก็คุ้มครองแคล้วคลาดนะคะโชคดีร่ำรวยความสุขนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขนะคะขออนุโมทนาบุญ
สวัสดีทุกคนนะคะเอา มีที่ให้อาหารปลาไหมครับ
แล้ววันนี้ค่ะที่ไหน
พี่รัตนาพรนะเนี่ย ใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่รัตนาพรขอนแก่นอ้าว
กะปิเยอะนะคะ
ขอนแก่นบ้านเดียวกันกับก้อยนี่
ค่ะกะปิเป็นเมืองได้อยู่เนาะ
ขอบคุณนะคะ
ทะเลสวยเป็นเมืองเล็กๆค่ะถ้าไปเห็นหลวงปู่โตด้วยนะคะ
สวัสดีนะคะ ดาพาไปไหว้ใน
ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปกราบหลวงปู่โตนะคะแต่
หลวงปู่โตแล้วนะคะ เพื่อนยังไม่เสร็จเลยนะคะ ขอบคุณน้องเท่ด้วยนะครับ
เชิญค่ะยินดีต้อนรับพุทธศาสนิกชนใจบุญนะคะจะได้เดินทางมา
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
กราบสักการะขอพรหลวงปู่โตนะคะ
เดี๋ยวลาดาลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน แบตมันจะหมดแล้ว3 ชั่วโมงแล้ว ดาเก็บชั่วโมงก็จริงแต่ว่าเราต้องพัก
ค่ะกราบหลวงปู่โตเลยค่ะใครที่เป็น
ด้วยเดี๋ยวเราก็จะออกไปขึ้นรถ
นะคะวันนี้หลวงปู่โตมา
เดินทางกลับนะคะทุกคน
แต่ว่าเรา เจ้าภาพ
แวะทานข้าวแล้วก็เดินทางกลับนะคะทุกคน
บุญนะคะเป็นเจ้าภาพถวาย
ไปทานก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็กลับนะคะทุกคน
ตารางวาละ 1 บาท
วันนี้ขอให้ทุกคน ได้มีความสุข
เดี๋ยวเราจะ
ในคลิปแรกของดาวันนี้นะคะ
ขออาราธนาบุญหลวงปู่โตเชิญ
เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบายโชคดีมีชัยนะคะ
จากพระ พระ ประธาน
ดาขอพรให้ทุกคนหมดแล้วนะคะ
ภาพถวายที่ดินสมเด็จโต
โชคดีมีค่ะโชคดีมีชัยนะคะทุกคน
100 ตารางวา 100 บาท ขออาราธนาบารมีพลังธรรมศักดิ์สิทธิ์
ดาลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับต่อนะคะทุกคน
พลังธรรมอันเป็นที่พึ่งของพระคุณสมเด็จโต
ขอบคุณคุณพัฒนะคะดาขอพรให้
เมตตาดลบันดาลประทานพรให้ ท่านทั้งสอง
ทุกคนแล้วนะคะ
สุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพใจที่มี
ขอบคุณนะคะ